แล้วว่าตอนพระพุทธองค์จะปรินิพพานก็เข้าฌานที่หนึ่งเหมือนเรากำลังดูลมอยู่อย่างเงี้ยสวยใจยาวๆนี่เขาเรียกว่าเราตรึกถึงลมหายใจ ใคร่ครวญในลมหายใจอยู่ พอฌานที่สองปุ๊บ มันก็ปล่อยตัวที่ตรึกลมหายใจแล้วไม่ตรึกแล้ว อยู่แต่ความสบายความนิ่งอารมณ์เดียวแล้ว ถึงดูลมหายใจก็ปล่อยลมหายใจให้มันหายใจไปเอง พอเข้าฌานที่สาม แม้ความสบายกายปิติก็ปล่อยไป พอเข้าฌานที่สี่ ความสุขก็ปล่อยไป สังเกตว่าลมหายใจก็จะไม่มีในฌานที่สี่ แล้วเข้าอรูปฌานต่อไม่เกาะที่ล่างแล้ว อรูปฌานที่หนึ่งนี่เขาเรียกว่าอากาศไม่มีที่สิ้นสุดเกาะที่อากาศแล้ว อรูปฌานที่สองนี่เขาเรียกว่าวิญญาณไม่มีที่สิ้นสุดไม่เกาะที่อากาศมันไม่เกาะล่างแล้วแต่เกาะตัวรู้อยู่ เข้าอรูปฌานที่สาม ไม่มีอะไร ไม่เกาะแม้ตัวรู้อยู่แต่กระแสที่ไม่มีอะไร แต่ยังคิดอยู่ว่าไม่มีอะไร เข้าอรูปฌานที่สี่ปุ๊บ ไม่เกาะความคิดว่าไม่มีอะไรแล้วเขาเรียกว่ามีสัญญาก็ไม่ใช่ไม่มีก็ไม่ใช่ แล้วก็เข้าสัญญาเวทยิตนิโรธคือ ดับสัญญาเลยดับความรู้สึกเวทนาเลย พระก็ถามว่าเอ๊ะนี่พระพุทธองค์ปรินิพพานเหรอพระอนุรุทธะก็เล็งญาณอยู่ว่ายัง พระองค์ก็ฌานอยู่ เหมือนเราปฏิบัติอยู่เนี่ยสังเกตเราก็นิ่งเหมือนเมื่อกี้ที่ให้หัดส่งกระแสกัน เราก็บอกกันได้ใช่ไหมว่าเมื่อกี้เนี่ยอุ่นๆร้อนๆสบายข้างในนิ่งเลยนี่ไง เรากำลังเช็คสภาวะกันไงว่าเป็นยังไงว่าอีกคนหนึ่งส่งอะไรให้ เช่นเดียวกันพระอนุรุทธะท่านก็เช็คสภาวะข้างในพระพุทธองค์ว่า ตอนนี้เข้าฌานหนึ่งแล้วฌานสองแล้วสามแล้วสี่แล้ว จนถึงเข้าสัญญาเวทนิตนิโรธ แล้วถอยออกมาแล้ว จาก9มา8 7 6 5 4 3 2 1ถอยกลับมาฌานที่1ใหม่ละ แล้วจาก1ก็2 3เข้าฌาน4อุเบกขาแล้ว ออกจากฌาน4เนี่ยปุ๊บแล้วก็ดับขันธ์ สภาวะจิตเข้าสู่ปรินิพพาน พระพุทธองค์แสดงให้เห็นว่านี่ไง ถึงฌานทั้งหมดก็ไม่ติดในฌานทั้งหมดเราฝึกจิตนี่เช่นเดียวกันเห็นไหมเมื่อกี้ที่เรากำลังรู้สึกอยู่เนี่ยปึ๊บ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  ถึงข้างในจะนิ่งอยู่นิ่งอยู่แต่เรารู้สึกเรื่อยๆเรื่อยๆ ที่สุดจิตตรงนี้ที่เราฝึกเนี่ยมันก็หลุดพ้นได้ เพราะไม่ยึดมั่น พอดับขันธ์ปรินิพพาน ร่างนี้จึงเป็นร่างสุดท้าย ร่างของพระพุทธองค์เนี่ย กายข้างนอกเนี่ยเขาเรียกว่าเกิดจากกรรมเก่า แต่ที่พระพุทธองค์สิ้นกรรมนี่เขาเรียกว่าสิ้นกรรมอันเป็นเหตุให้เกิดใหม่ พวกเราทุกคนก็เช่นเดียวกันเรามาบูชาด้วยการปฏิบัติ เพื่ออะไร เหตุทั้งหมดเนี่ยร่างนี้มันเกิดจากกรรมเก่าแต่เป็นกรรมที่เป็นกุศลเราถึงได้มาปฏิบัติต่อ นี่เรียกว่าเป็นผู้มีบุญในกาลก่อน อยู่ในประเทศที่ดีเนี่ยปฏิบัติโดยสะดวกห้องก็สบาย เราเลยน้อมแผ่เมตตาให้บูรพมหากษัตริย์ที่รักษาแผ่นดินนี้ไว้ให้เราได้ปฏิบัติอยู่อาศัยอย่างมีความสุข ให้ผู้ที่ได้เป็นเจ้าภาพถวายอาหารและพวกเราทุกคนที่มาสร้างกุศลร่วมกันมีความสุข ได้ฟังธรรมและน้อมเข้าสู่การปฏิบัติ พอเราน้อมอยู่อย่างนี้เรื่อยๆถึงร่างนี้เราอาจจะขยับไปขยับมา ก็อย่ากังวล ร่างข้างนอกขยับแต่ข้างในรู้สึกอยู่ เพราะอะไรทำไมพระอาจารย์บอกว่าไม่ต้องไปเกาะร่างเพราะว่าเวลาเราจะจากร่างนี้ไปถ้าร่างมันเจ็บแล้วเราไปเกาะเรื่อยๆปุ๊บมันจะไปเกาะเวทนาตัวหยาบพระอาจารย์ถึงบางทีจะเจ็บจะปวดก็ขยับไปแต่ข้างในรู้สึกไหว เขาเรียกว่าน้อมไปสู่การคลายการยึดติด นี่เขาเรียกว่าฝึกเตรียมไป ดูเหมือนอีกนาน เผลอก็แป๊บเดียว เผลอมันแป๊บเดียวใครจะไปตอนไหนไม่รู้ พระพุทธองค์ถึงฝากคำสอนครั้งสุดท้ายว่า อัปปมาเทนะสัมปาเทตะท่านทั้งหลายจงถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาท เพราะฉะนั้นเราเลยตามรักษาจิตไปทุกๆขณะ